Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ย
เคยไหม วันเกิดแทนที่จะมีความสุขกลับรู้สึกเศร้าซะงั้น คุณอาจจะกำลังเป็น Birthday Blue หรือภาวะซึมเศร้าในวันเกิด
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิยดาทังดิน นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยาชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ Birthday Blue หรือว่าภาวะซึมเศร้าในวันเกิดนั่นเองค่ะ Birthday Blue เป็นภาวะความรู้สึกเชิงลบที่เกิดขึ้นก่อน หลัง หรือในช่วงวันเกิด มีอาการคล้ายกับโรคซึมเศร้ามากๆ คือ อารมณ์แปรปรวนไม่คงที่ รู้สึกเศร้า ร้องไห้บ่อย เอาแต่คิดถึงเรื่องในอดีต เครียดกับชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่มีพลังงาน ไม่มีสมาธิ ปวดเมื่อยร่างกาย อยากอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใคร การกินการนอนก็ผิดปกติ แต่อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นแค่ในช่วงวันเกิดเท่านั้น ไม่นานก็จะหายไปค่ะ สาเหตุของการเกิด Birthday Blue อาจมาจากตัวเราเองก็ได้ หรือว่าจากคนรอบข้างก็ได้ สรุปง่ายๆได้ สี่ ข้อ ดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ยิ่งโตก็ยิ่งเศร้า บางทีเราก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองโตขึ้นมาก และอายุก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว สุดท้ายก็กลายมาเป็นความเครียด สอง รู้สึกไม่ประสบความสำเร็จ วันเกิดเป็นวันที่ทำให้เราได้ย้อนมองชีวิตที่ผ่านมา แต่พอมองย้อนกลับไป กลับยังมีเป้าหมายอีกเยอะที่ยังทำไม่สำเร็จ หรือบางทีก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ทำให้รู้สึกผิดหวัง กดดันที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร สาม ความผิดหวัง วันเกิดไม่แปลกที่เราจะอยากได้เค้กก้อนใหญ่ๆ เซอร์ไพรส์ และของขวัญจากคนสำคัญ แต่ถ้ามันไม่เป็นตามที่หวัง อาจจะเกิดเป็นความรู้สึกผิดหวัง เศร้า น้อยใจ หรือรู้สึกว่าตนเองไม่เป็นที่รักก็ได้ สี่ ความกดดัน วันเกิดเป็นวันที่ทำให้เราได้เจอกับคนมากมาย ทั้งเพื่อน ครอบครัว ญาติพี่น้อง และบางทีการพบเจอก็มาพร้อมกับคำถามซ้ำๆที่ทำให้เราไม่อยากตอบ ช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่ เรียนจบแล้วจะไปทำงานที่ไหน เกิดเป็นความรู้สึกกดดันและไม่อยากให้ถึงวันเกิดของตัวเองในที่สุด
แล้วถ้าเรากำลังประสบอยู่ในภาวะนี้ เราจะรับมือกับมันได้ยังไงล่ะ
หนึ่ง ปล่อยให้ตัวเองเศร้า บางครั้งการใช้เวลานั่งจมอยู่กับความเศร้าอาจทำให้คุณเข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น เข้าใจว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้า และมันจะช่วยบรรเทาความรู้สึกบางส่วนได้ สอง ใช้เวลากับคนที่รัก ลองแบ่งปันความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเพื่อนหรือครอบครัว การมีคนอยู่ข้างๆ คอยรับฟังเรื่องราวของคุณ อาจเพิ่มพลังงานบวกให้ได้ไม่มากก็น้อยเลยค่ะ สาม คิดถึงสิ่งดีๆ พยายามมองหาข้อดีจากการเติบโตหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าหากว่าเราโตขึ้นอาจได้มีโอกาสทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ หรืออาจจะมีความสำเร็จรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้ สี่ วางแผนเล็กๆน้อยๆ ลองตั้งเป้าหมายที่ไม่สูงจนเกินไป เช่น จะดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้ว จะออกกำลังกายตอนเช้า หรือจะซื้อของขวัญให้ตัวเอง ไปกินของโปรดที่ไม่ได้กินมานาน เป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเองและให้รางวัลกับสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปี ห้า หาอะไรทำ อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ บางทีก็ทำให้ใจฟุ้งซ่าน ลองออกไปเที่ยวสูดอากาศ ใช้เวลากับคนพิเศษหรือกับตัวเอง เพราะไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความสุขที่ได้จากการทำสิ่งที่ชอบ หก ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ถ้าท้ายที่สุดแล้วยังไม่สามารถจัดการความรู้สึกพวกนี้ได้ การปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อให้ได้รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริง และยังจะได้สำรวจภาวะอื่นๆด้วย
Birthday Blue ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่โรคทางจิตเวช แต่มันก็สามารถสร้างความไม่สบายใจให้กับหลายๆคนได้ไม่น้อยเลย ถึงอย่างนั้นก็ตาม ความเศร้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าหากว่าเราสามารถเข้าใจ ยอมรับ และรับมือกับมันได้ ขอให้ทุกๆคนรักตัวเองทั้งในวันเกิดและในทุกๆวันของชีวิตเลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบค่ะ